ไปหาของกินงานประจำปีวัดโกกากปี 2567 ก่อนเข้างานมาไหว้หลวงปู่กำ มีคอมเมนต์ในคลิปเก่าปีที่แล้ว อยากให้ดันร้านที่ไม่ค่อยดังเยอะๆ จัดไปจ้า
น้ำอ้อยใส่วุ้นแม่ค้าน่ารัก โทรศัพท์ กล้วยปิ้งเฉื่อยฉ่ำแฉะ มะพร้าวนมสดสดชื่น
ระดับนี้ต้องสองไม้งับอร่อยเต็มคำ
ไส้พันตะไคร้
เฮ้ย อันนี้ดีเพิ่งเคยเจอ หอมตะไคร้ไม่เหนียวด้วย นกกระทาก็มางับแม่งทั้งตัวเลยไหมล่ะ ถึงก็ตาเหลือกเลยนะ เอาลองชิม เฮ้ย นี่มันสุดยอดเลยว่ะเปียกดี เดินแทะกันไปเพลินๆ นี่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 มางานนี้ที่ไม่ควรพลาด นี่เลยข้าวหลาม เอาแดก เรียบร้อยลวกปาก โอ้ถึงก็หน้าปิดลูก โอ้โห นี่กูจะร้องไห้ทำไมเนี่ย ข้างๆขำมีความสุข เอาน้ำตาลเข้าร่างกาย เห็นครีมแล้วทำใจแปรมับ เออดี เอาเปียกโชก อันนี้เบเกอรี่
อันนี้งงค่ะพี่
งงคนหล่อใช่ไหมหนูหาร้อนเด็กไปที ของกินเยอะแยะเดินเพลินๆอร่อยอร่อยทั้งนั้น
แม่อู้หมึกย่าง อร่อยครับหมอปลาสาวกัน ขายไม่ทันใจเย็น
สุดยอดเลยว่าเปียก และพวกเราก็ใช้เวลาอยู่กับตรงนี้นานพอสมควร ดูมีความสุขยังไงก็ไม่รู้ ที่งานยังมีการแสดงกิจกรรมมโหรสพอีกมากมาย งานจะมีตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 28 มกราคม 2567 พากันมากราบหลวงปู่ เดินเที่ยวกันเด้อ